ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเชี่ย กูโง่อะ บล็อกหายคามืออะ จะไปเอา
โอ้ไม่ไหว
เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย พวกนำเหี้ยไอ้หนูน่ะ ทำไมมันยาวอ่ะเนี่ย เล่นอะไรวะอ๋อ
สับดีกว่าคุณสับให้ได้
โอ้โหไม่ไหวเยอะเกิน ไอ้สัตว์เสือกเต็มเลยไอ้เหี้ย มึงทำอะไรลงไปแหละพวกมึง เออเห็นแล้ว เจ๊กูทำไงอ่ะ กูไม่ใช่แล้วมั้งไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเทิร์นหัวกูอีก
ปล่อยมา
ชุดมึงก็เหนือกว่ากูมึงเล่นเทิร์นหัวเหยื่อถามจริงโอ้ยตีไกลยังวะ
อุ้ยตีไกลว่ะไอ้เหี้ยมันไกลวะ
ของวะเนี่ยไอ้เหี้ย ตีแบบเนี้ย
เลิกแคมป์เจนเถอะขอร้องไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมึงอะไรคนเลเวลกากไอ้เหี้ยเล่นโง่ๆควาย
ควายอยู่เนี่ย โอ้ยเหนื่อยจังเลย ชอบมาเทิร์นหัวกูอะโรคจิตปะเนี่ย
มันตีกระเด็นไกลยังวะ
โอ้จริงโอ้โหเฮ้ย เหลืองกูตรงข้ามสินะ ชมพูไม่เท่าไหร่
กูคอร์สบูสแปมแม่งไรสัตว์ วอยวะ
โอ้ยเฮียขี้สามไอ้สัส What the fuck โหมันติดโหมันติดที่ได้ขนาดนั้นน่ะ นิ้วกูเริ่มล็อกแล้วไอ้เฮีย
คุณอย่าไป
โอ้โหไอ้สัตว์ โอ้ยเข้าร่อง
ครับ
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย กูเริ่มหัวกูแบบลุกหมดแล้วไอ้เหี้ย
Oh no!
กูต้องเอาแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้สัตว์
เปิดหมด
สร้างเหี้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ชุดก่อนเหรอ
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กูต้องเล่นมึงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ enchant ขยะจัดเลย คุณไปเอาบ้านเหรอ
อืม ไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยมึง โอ้ยบ้านกู มีเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย กูอยากออกเกมแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็น
โคตรหัวเหี้ย แตกหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ยติดมันอะ
เจอพี่เจกูอัดตัวยัด <laughs> ตายคาลอง ใจเย็นคนใจเย็นเราได้เปรียบอยู่ ตอนนี้คุณต้องทำหัวเย็นก่อนตอนนี้คุณได้เปรียบแต่คุณพ่อคุณหัวร้อนมันเลยเสียเปรียบเลย
ใช่ใช่ใช่
คุณตอนนี้เราของ emerald ได้อยู่คุณเก็บ emerald แล้วไปทำของเลย
อ่า โอเค มือไม่ขึ้นเลยเฮียตาเนี่ย ไปทำคอร์สโบว์ไม่ทนแล้วไอ้เฮีย
มันถมกลางหมดว่ะถมกลางหมด
Nice.
ไอพี่เจออกโรงว่ะโหขอบคุณนะพี่เจเก่งว่ะสมแล้วเป็นคนตีบ้านระดับชั้นเยี่ยมไอ้เหี้ยกูนี่ความสามารถกูต่ำเตี้ยเกินไปหน่อยไม่หรอกกูหัวร้อนเฮีย
อืม
แฮก <laughs> พี่เจมึงแฮกเหรอเอลไอ้เหี้ยพี่เจกูเอลอย่างเดียวเลย
อืม ไม่หรอก เอลเดี๋ยวเฮียมันมากลางสามคนไม่มีใครกันบ้าน
กูไม่ไหววะ
คุณ สวยถอยถอยถอยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหลก
อุ้ยเฮียกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โนโปรเทคเบส <laughs> มันวะมึงบ้าเหรอเจขอบคุณนะโหพี่เจนี่รักพี่เจเลยอะ เจอหน้าพี่เจนี่ต้องจุ๊บจุ๊บตูดหนึ่งทีแล้วก็บอกว่าโอ้ thank you
<laughs>
<laughs> thank you พี่เจทำไมพี่เจนี่ก็หัวร้อนเราไปแล้ว ความสามารถพวกเราต่ำเกินไปพี่เจแบบเก่งเกิน ใช่ไหมพี่เจ
ไอ้เหี้ยกูยังชอบเลย แฮกเกอร์เฉยเลย
รอเหมือนไม้อะ พี่เจของกูแม่ตกวอยอ่ะ
เอาพี่เจ พี่เจ
พี่เจเป็นไรอ่ะเป็นลมเหรอ
เหมือนเมื่อกี้เห็นยืนนิ่งก็บอกว่ายืนนิ่งแล้วมันก็ตกเหรอวะ
อ๋อไม่เป็นไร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 พี่เจ
วาบ
เฮ้ยตาหน้าใหม่เว้ยตาหน้าใหม่
<laughs>
เฮียตานี้มันร้อนเลยไม่ออกเลยเฮีย
ไอจีจี มันมีแค่สี่เรานะคุณ